คดีน้องชมพู่ ปมปัญหาการเก็บหลักฐานคดีน้องชมพู่ หมอพรทิพย์เผยปมปัญหาการเก็บหลักฐาน หมอพรทิพย์เปิดเผยกับทีมข่าว PPTV ว่าจากการสังเกตการคดีน้องชมพู่มีปัญหาในเชิงระบบ ที่กฎหมายไม่ได้บังคับให้แพทย์นิติเวชประกอบกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานในการลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ซึ่ง ในอดีตเคยเสนอให้แก้ปัญหานี้หลายครั้ง แต่ยังไม่สำเร็จ แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เปิดเผยกับทีมข่าว PPTV ว่าคดีน้องชมพู่อาจคลี่คลายได้เร็ว หากกระบวนการการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่เริ่มต้นทำมาดีและครบถ้วน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีหลายขั้นตอนที่เป็นปัญหาทำให้กระบวนการสืบสวนสอบสวนทำได้ไม่ต่อเนื่อง เช่น ขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่พบศพครั้งแรก ซึ่งควรมีแพทย์นิติเวชที่มีความรู้ความสามารถ ลงพื้นที่ ร่วมกันกับตำรวจพิสูจน์หลักฐาน ซึ่งมีความเชี่ยวชาญคนละด้าน ไปเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ตามมาตรฐานสากล แต่กรณีนี้เข้าใจว่า ด้วยสภาพพื้นที่อยู่ห่างไกล และระบบที่ไม่ได้เอื้อให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างเหมาะสม ระหว่างแพทย์นิติเวชและพนักงานสอบสวน จึงทำให้การทำงานร่วมกันขาดช่วง และไม่มีประสิทธิภาพ อดีตผู้อำนวยการ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ ระบุด้วยว่า สาเหตุที่ควรมีแพทย์นิติเวชที่มีความชำนาญ เชี่ยวชาญลงพื้นที่ทำงานร่วมกันกับพิสูจน์หลักฐาน ในคดีลักษณะนี้มี 6 ข้อประกอบด้วย 1 ต้องพิสูจน์ว่าผู้ตายคือใคร 2. สาเหตุการตาย ซึ่งบางครั้งจะมองเห็น ที่ศพทันที 3. พฤติการ ถูกกระทำหรือมาจากอุบัติเหตุ 4. ระยะเวลาที่เสียชีวิต ซึ่ง เป็นความรู้ของทางแพทย์นิติเวชโดยตรง ซึ่งเรื่องนี้จะทำให้ตำรวจสามารถ ต่อยอดเป็นประเด็นสืบสวนได้ 5. จุดที่ผู้ตายเสียชีวิต ซึ่งกรณีของน้องชมพู่ก็ยังตอบไม่ได้ว่าเสียชีวิตณจุดพบศพหรือไม่ หรือมีใครนำศพมาทิ้งไว้ 6. หากผู้ถูกกระทำก็ต้องตอบว่าใครเป็นผู้ถูกกระทำ คดีน้องชมพู่หนุ่มกรรชัยแจง ปมพบเส้นผมน้องชมพู่เผยหลักฐานตำรวจไม่ใช่อย่างที่เรารู้ หนุ่มกรรชัยอธิบายถึงประเด็นเจอเส้นผมของน้องชมพู่ถูกตัดในรถของลุงพล ตำรวจมีวิธีการตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์จนทราบได้ เผยหลักฐานข้อมูลตำรวจที่ไม่มีใครรู้ เห็นแล้วจะอึ้ง รอดูในชั้นศาล หนุ่มกรรชัยกล่าวในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ถึงข่าวใหญ่กรณีลุงพล นอกจากพูดเรื่องของคดี และข้อวิพากษ์วิจารณ์ถึงการตั้งข้อหา 3 ข้อหา คือพรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อม ในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป รวมทั้งที่ป้าแต๋นหรือทนายตั้มออกมาโต้ในเรื่องของเส้นผมในรถของลุงพลว่าเจอผมน้องชมพู่เป็นเรื่องปกตินั้น หนุ่มกรรชัยอธิบายว่าตำรวจมีวิธีทางวิทยาศาสตร์ตรวจสอบโดยพบผมที่ถูกตัดจากศีรษะของน้องชมพู่ไปตกในรถของลุงพล เขาตรวจสอบโดยใช้แสงซินโครตรอน ว่าผมที่เจอในรถต่อกับผมที่หัวน้องได้ พิสูจน์ว่าวัตถุนั้นเป็นชิ้นเดียวกันหรือเปล่า มันตรวจได้หมด ตำรวจถึงได้มั่นใจว่าผมที่ตัดจากหัวน้องมา 36 เส้น 1 หรือ 2 ในนั้นไปอยู่ในรถลุงพล คือ 1 ในหลักฐาน ส่วนเส้นผมหรือเส้นขน 3 เส้นที่พบที่ตัวน้องชมพู่ เจอผมที่ขาดไปแล้ว ไม่มีรากผมก็ไปตรวจด้วยวิธีไมโทคอนเดรีย DNA ฝั่งแม่ของน้องชมพู่ และเจอว่าเป็นใครซึ่งก็เชื่อมโยงไปถึงลุงพลได้ คดีน้องชมพู่ จากทางรายการโหนกระแส คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้ไปออกรายการกับคุณหนุ่มกรรชัย ซึ่งคุณหนุ่มกรรชัยได้ถามเกี่ยวกับเรื่องของบ้านกกอก คำถามดังนี้ครับ เรื่องซีรีส์บ้านกกอกเป็นยังไง คุณอัจฉริยะตอบว่า เมื่อเช้าเราใช้ยุทธการฟ้าสาง เด็ดปีกวังพญานาค เรื่องนี้จริงๆ เป้าหมายของเราต้องทำกันตั้งแต่เดือนที่ผมบอกคือเดือนกุมภาพันธ์ ทำไว้ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ คำถามถัดมาจะบอกว่าเขาจะจับลุงพลตั้งแต่ก่อนปีใหม่เหรอ แล้วทำไมไม่จับ คุณอัจฉริยะตอบว่ามันจับไม่ได้ เขากำลังตรวจเส้นผมอยู่ เส้นผม3เส้น คำถามถัดมามันมีอะไรที่กล่าวหา เขาได้ว่าเขาเป็นคนทำเหรอ อัจฉริยะตอบว่า เปิดคลิปแรกเลย วันที่เจอศพ เปิดคลิปที่เรามองครั้งแรก เรารู้เลยว่าคนนี้คือผู้ต้องหาหรือผู้ต้องสงสัย เพราะร้องไห้อย่างกับควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตาสักแอะ แล้วรู้ได้ไงว่าเด็กอดข้าว แล้วรู้ได้ยังไงว่าเด็กขึ้นเขา คำถามถัดมา ประเด็นสำคัญตรงจุดที่เขาบอกว่าหลานไปอยู่ข้างบน มีคนเอาไปปล่อยให้อดข้าวตาย บอกว่าให้ดักเลย ผู้ร้ายน่าจะไหวตัวทัน บอกว่ามีคนลักพามา มีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่ง เป็นชายอายุ 30 กว่า เขาคาดว่าเขาน่าจะหมดอาหารให้กินแล้ว ทำให้หลานเขาตาย เขาร้องไห้ไม่มีน้ำตา แล้วยังไง อัจฉริยะตอบว่า ร้องไห้เหมือนควายถูกเชือด แต่ไม่มีน้ำตา สิ่งที่เราสงสัย ส่งคนไปฝังตัวเป็นยูทูบเบอร์ หลังจากคลิปนี้เรามั่นใจว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยมากที่สุด เพราะน้องชมพู่น่ะไม่มีใครรู้จักมาก่อน และเป็นเด็กที่หมู่บ้านนี้ไม่มีใครรู้จัก แล้วไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟในประเทศไทย ถ้าไม่ใช่คนในบ้านกกอกเขาไม่รู้จัก แล้วชมพู่มีนิสัยแปลกอย่าง ถ้าไม่ใช่คนสนิทจริงน่ะจะไม่ให้อุ้มเลย ภาพคลิปวิดีโอเมื่อกี้เราเห็นตั้งแต่วันแรกที่ช่อง 3 เอามาออก เราก็จับตามองอยู่แล้ว และคิดว่ามันน่าจะผิดปกติ เริ่มทำการสืบสวนทางลับ โดยส่งสายลับเข้าไปร่วมกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็ดูมาโดยตลอด มันมีเรื่องที่เขาอ้างว่ามีคนโทรไปบอกเขาว่าหลานหาย ทั้งที่บ้านมีโทรศัพท์เครื่องเดียว แล้วบอกโทรศัพท์ไปหาเขา และโทรศัพท์มี2ซิม โทรศัพท์อยู่ที่เมียแล้ว เขาเอามือถือไหนมารับ คดีน้องชมพู่ แฉพิรุธปมมือถือ2ซิม ลุงพลเคยอ้างโทรบอกป้าแตน น้องชมพู่หายก่อนมัดตัวเอง หากย้อนกลับไปตั้งแต่หลังเกิดเรื่องใหม่ๆ ประเด็นที่มีการพูดถึงคือมือถือ คือมีการสอบปากคำลุงพลว่าเหตุใดพยานหลายรายจึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่นทำไมจึงรู้ก่อนใคร จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหารอนุมัติออกหมายจับลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ฐานความผิด3ข้อหาพรากผู้เยาว์ทอดทิ้งเด็ก เป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย และกระทำการใดๆ แก่ศพหรือสภาพแวดล้อมทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งตำรวจมีหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ คือกางเกง รองเท้า และเส้นขน3เส้น ซึ่งพิสูจน์ได้ว่าลุงพลพาหลานขึ้นภูเขาไปจนเสียชีวิต ใช้เวลารวบรวมหลักฐานนานเป็นปีกว่าจะสามารถปิดคดี ขอศาลอนุมัติออกหมายจับได้ในครั้งนี้ และได้ฟัน3ข้อหาหนักได้แก่ 1 พรากเด็กอายุไม่เกิน 15 ปีไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร 2 ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน 9 ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย 3. กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปก่อนหน้านี้หากย้อนกลับไปตั้งแต่หลังเกิดเหตุใหม่ๆประเด็นที่มีการพูดถึงก็คือการสอบปากคำลุงพลว่าเหตุใดพยานหลายรายจึงตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลเอ่ยถึงการหายตัวไปของน้องชมพู่ก่อนคนอื่นทำไมจึงรู้ก่อนใคร ซึ่งคำให้การต่อพนักงานสอบสวนท้องที่นั้นลุงพลอ้างว่ารู้ข่าวว่าน้องชมพู่หายไปโดยภรรยาโทรศัพท์มาบอก แต่หลังจากนั้นชุดสืบสวนสอบสวนได้ตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของลุงพลทำให้ได้ข้อเท็จจริงว่าลุงพลได้ขายโทรศัพท์มือถือของตัวเองไปก่อนหน้านั้นแล้ว และลุงพลนำซิมโทรศัพท์ของตนไปใส่ในเครื่องของป้าแต๋นซึ่งเป็นโทรศัพท์แบบ2ซิม ดังนั้นลุงพล ต้องใช้มือถือร่วมกันกับป้าแต๋นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ป้าแต๋นจะโทรหาลุงพลเพื่อบอกข่าวน้องชมพู่หายตัวไป